สักวันหนึ่งดอกไม้งามจะบานสะพรั่ง สักวันหนึ่งคนจริงจังจะหลากหลาย สักวันหนึ่งคนดีๆทั้งหญิงและชาย จะเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีอย่างมากมายและร่ำรวยมั่งคั่งอย่างยั่งยืนกับ ACX Herb ของเราค่ะนะคะ เก๋วัฒนาพรสุขนะคะขอสวัสดีนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของบริษัท ACX Herb จำกัดนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธุรกิจแห่งการมีสุขภาพที่ดีและมีรายได้อย่างยั่งยืนนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตขอมือผู้ที่เพิ่งมาวันนี้เป็นวันแรกหน่อยค่ะมีไหมคะอ๋อปรบมือให้เพื่อนๆเราด้วยนะคะวันนี้อบอุ่นนะคะอบอุ่นมากๆเนาะนะคะค่ะทราบไหมคะมาทำอะไรคะ ยัง อ๋อเขาบอกให้มานั่งฟังนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะได้รับรู้ข้อมูลถึงสองภาคส่วนด้วยกันนะคะในภาคส่วนแรกนะคะก็คือภาคส่วนของการมีสุขภาพที่ดีด้วยถั่งเช่านะคะและภาคส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการที่เราจะมีรายได้อย่างไรนะคะให้เงินเข้ากระเป๋าอย่างมั่งคั่งและ ยั่งยืนนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปถึงในภาคส่วนสองภาคส่วนนี้ขออนุญาตแจ้งกฎกติกามารยาทในการใช้ห้องประชุมสากลสักเล็กน้อยนะคะท่านใดนะที่พก อุปกรณ์สื่อสารนะคะเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดขอความกรุณาเปลี่ยนเป็นระบบสั่นนะคะค่ะถ้าท่านใดทำไม่ได้หรือทำไม่เป็นยกมือนะคะเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ช่วยนะคะและนะคะ ในระหว่างที่ท่านวิทยากรกำลังบรรยายอยู่นะขออนุญาตในกรณีที่ท่านมีข้อสงสัยมีคำถามมีข้อข้องใจนะคะอาจจะเอ๊ะอะอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะรบกวนจดคำถามหรือเก็บคำถามนั้นไว้ก่อนนะคะและสอบถามช่วงท้ายหลังจบการประชุมไปแล้วและเราจะไม่พูดคุยกันและเดินเข้าเดินออกในระหว่างที่วิทยากรบรรยายทำได้ไหมคะ เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะนะคะน่ารักมากๆเลยวันนี้นะคะต้องบอกว่าทุกท่านโชคดีมากๆที่ได้เข้ามาสัมผัสนะคะและรู้จักกับธุรกิจ ACX Herb นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้รับรู้ข้อมูลเนาะในส่วนของว่าความเป็นมาของถั่งเช่านะคะว่าถั่งเช่ามีดีอย่างไรโดยวิทยากรนะต้องบอกว่าสุดยอดวิทยากรเลยนะคะซึ่งท่านนะต้องบอกว่าท่านเนี่ยมีเวลาน้อยมากๆนะคะในช่วงของตารางการทำงานของท่านรัดตัวเหลือเกินแต่ท่านสละเวลานะคะมาให้ข้อมูลความรู้กับพวกเรานะอดีตท่านเป็น กัปตันเรือนะคะ เดินทางรอบโลกถึงสามครั้ง นะคะและพลิกผันตัวเองค่ะ มาเป็นนักวิจัย มาเป็นนักวิจัยนะคะ และเป็นเจ้าของฟาร์มเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าที่ใหญ่ที่สุดและได้มาตรฐานสูงที่สุดในประเทศไทยค่ะนะคะ ท่านนะเป็นเจ้าของบริษัทถึงห้าบริษัทด้วยกัน และปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท ACX Herb จำกัดค่ะ พร้อมที่จะพบกับท่านหรือยังคะณเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญค่ะ
สวัสดีครับ